สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพบกับพี่มอสของ พลายมอสควาญหญิงนะคะ วันนี้เราจะมาปลูกหญ้านะคะ วันนี้ไลฟ์ผลไม้เสร็จเร็วแม่ควานก็เลยได้มีเวลานิดๆหน่อยๆนะคะ เลยมาปลูกหญ้า ที่ตรงนี้นะคะ เราปลูกไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ทีนี้มันไม่เกิดนะคะแม่ควานก็เลยต้องได้มาปลูกใหม่นะคะ เพิ่งให้รถเขามายกล่อง เมื่อเช้าแม่ควานก็เอารถซาเล้งพ่วงนะคะ เข็นหญ้ามาไว้ตั้งแต่เช้านะคะนู่นเลย ปลูกไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ ตรงนี้ ปลูกแล้วมันไม่เกิด นี่นะคะ ปลูกพร้อมตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้เกิดสวย เพิ่งปลูกไปนะคะ พร้อมกันกับตรงนี้นะคะ นี่ตรงแปลงนี้นะคะ แม่ควานก็ปลูกเสร็จไป พร้อมๆกับตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แต่ตรงนี้มันไม่เกิด มันเป็นดินนะคะ เป็นดินกระด้างดินแข็ง จะได้กินแค่ช่วงหน้าฝนนะคะ ถ้าฝนตกมาหนักๆ ดินมันก็จะแน่นนะคะ หญ้ามันก็จะไม่เกิด แม่ควานก็เลยต้องมาปลูกใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยนะคะ เรียบร้อยแล้ว แต่มันก็ไม่สวยหรอกค่ะนี่ เดี๋ยวแม่ควานว่าจะเอาเครื่องนะคะ มาตัดให้มันขึ้นใหม่นะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะเอาปุ๋ยมาลงอีกรอบหนึ่ง เพราะว่า หญ้าแบบว่าดาวกระจายนะคะ มันเยอะเกินไปนะ เดี๋ยวแม่ควานมีเวลานะคะ จะเอาเครื่องมาล่อนนะคะ ตรงนี้อีกรอบนึง นี่ก็เพิ่งปลูกใหม่นะคะ นี่สวย ว่าจะเอาปุ๋ยมาโรยๆอีกค่ะนี่ ให้ฝนมาก่อน ตอนนี้ก็กำลังมืดฝนมานะคะนี่ เดี๋ยวปลูกสักพักก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่า ตรงนี้ก็เงียบค่ะ เงียบ ไม่มีคนเลย ปลูกแล้วปลูกอีกนะคะ นี่ตรงนี้นี่ ปลูกไปรอบหนึ่งแล้ว นี่นะคะ ต้นสวยๆนะคะ ถ้าไม่เกิดรอบนี้ก็หยุดนะคะ หยุดปลูกแล้ว <laughs> ก็ปลูกสักพักก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่า มันเงียบด้วย เราผู้หญิงอยู่คนเดียวนะคะ ก็อันตรายอยู่ แต่ก็ไม่รู้จะทำไงเนาะ อันนี้หญ้าเราหมักไว้นะคะ ต้นจะสวยมากออกรากแล้วค่ะ ถ้าไม่เกิดรอบนี้ก็ไม่รู้จะทำไงแล้วค่ะนี่ ก็ไม่แน่นะ ถ้าฝนตกมาหนักๆ ดินตรงนี้มันก็จะแข็งอีกค่ะนี่ เอาใจยากค่ะดินนี่ ใส่เยอะๆไปเลย ก็ฝากเมตตาช่วยติดตามพลายมอสควาญหญิงด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะปลูกหญ้าสักพักก็จะกลับบ้านเหมือนกันค่ะ เพราะว่า ตะวันลับขอบฟ้าฝนก็จะมาแล้วนะคะ ขอบพระคุณที่เมตตาแล้วก็ช่วยติดตามนะคะ สาธุนะคะ ขอบพระคุณค่ะ